ยักษาLibrary สนับสนุนโดย Mercular www.mercular.com gadget ที่ใช่ยังไงก็ Mercular พิเศษสำหรับผู้ชมช่องยักษาLibrary เพียงใส่โค้ดยักษา DIS 200 ซื้อครบ 1,200 บาท ลดทันทีอีก 200 บาท โค้ดนี้ใช้ได้ถึง 30 มิถุนายน 2567 นะครับ โอเคครับท่านทั้งหลาย พร้อมจะไปฟังเรื่องราวเหล่านี้กันหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วก็ล้อมวงเข้ามา ยักษาจะเล่าให้ฟัง ล่องไพรตอนไอ้เก บทที่ 4 รับคำท้าจากไอ้เก ในขณะนั้นเอง ร้อยเอกเรืองก็ร้องเรียกออกมาจากเต็นท์ว่า คุณศักดิ์ครับ ขอน้ำกินหน่อย เสียงนั้นทำให้มัน เจ้าของร่างอันแปลกประหลาด และในตาที่เต็มไปด้วยอำนาจสะกดจิต หยุดชะงักทันที เสียงนั้นเหมือนกันที่ปลุกให้ข้าพเจ้าตื่นจากภวังค์และพร้อมกับความสำนึกนั้น สัญชาตญาณป่าดงพงพีที่ติดเป็นนิสัย ก็ตามมาอย่างกระทันหัน ก่อนที่จะทันรู้ตัวว่าทำอะไรลงไป ปืนแฝดลูกซองในมือขวาของข้าพเจ้า ก็แผดขึ้นติดๆกันสองครั้ง ฟังดูเกือบจะเป็นเสียงเดียวกัน และพร้อมกับเสียงนั้นเอง อาการกระแทกของปืน ก็ทำให้เสียหลักเซมาข้างหลัง ไฟฉายในมือซ้ายข้าพเจ้าดับไปวูบหนึ่ง เมื่อกดปุ่มอีกครั้ง ภาพที่ปรากฏอยู่ข้างหน้า ก็มีแต่ร่างอันแหลกของมัน 2-3 ร่าง เรียราดอยู่บนพื้นดิน ส่วนที่เหลือต่างกระจัดกระจายหายวับไปราวกับปาฏิหาริย์ ร้อยเอกเรืองถลันออกจากเต็นท์มายืนอยู่ข้างข้าพเจ้า ความตื่นเต้นทำให้เขาลืมอาการเจ็บปวดของตนเองหมดสิ้น ถามด้วยเสียงละล่ำละลักว่า อะไรกัน คุณศักดิ์ยิงอะไร บ่างบ้า บ่างหา บ่างเฮงซวยของคุณนะสิ ข้าพเจ้าตอบ แต่นั่นใช่บ่างเมื่อไหร่ล่ะ นั่นมันลิงต่างหาก เปล่า ไม่ใช่บ่าง แล้วก็ไม่ใช่ลิง นี่แหละเขาเรียกกันว่าผีโป่งหรือผีข้าง มาช่วยกันดูหน่อยเถอะ ว่าพวกนั้นเป็นอย่างไรบ้าง เราปราดเข้าไปที่ร่างของตะเกิลก่อนเป็นคนแรก ฉายไฟส่องดูหน้า เห็นลืมตาปริบๆอยู่ ถึงจะขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวไม่ได้ก็เบาใจ เราช่วยกันสำรวจคนอื่นๆต่อไป กะเหลี่ยงลูกหาบสองคนไม่เป็นอะไรเลย นอกจากจะนอนหลับและขี้เศร้า คนหนึ่งถูกสูบเลือดจากแผลที่เท้า ซีดเกือบเป็นตะเกิลเหมือนกัน แต่เมื่อถึงคนที่สี่ซึ่งเป็นคนสุดท้ายก็ใจหาย ด้วยความสมเพชเวทนา พยายามก้มลงฟังหัวใจและจับชีพจร ก็ไม่เต้นจนตุบเดียว ริมฝีปากของเขาซีด หน้าของเขาเซียว ในตาก็ถลน เหมือนจะแสดงว่าพยายามเรียกให้คนช่วยก่อนที่จะสิ้นใจ เพียงแต่ไม่มีแรงและเสียงไม่ล่วงพ้นริมฝีปากที่อ้าออกมาได้ ขณะนั้นเองเสียงแหลมเหมือนปลายมีดกรีดโลหะ หรือเปรตอสุรกายร้องขอส่วนบุญก็ก้องมาอีกท่ามกลางราตรีอันเยือกเย็นข้าพเจ้าเห็นร้อยเอกเรืองขนลุกเกลียวเพราะความหวาดเสียวของมัน เสียงนั้นโอดครวญติดๆกันเป็นกังวานเดียว เหมือนหญิงแม่ลูกอ่อนที่โหยให้ถึงบุตรซึ่งตายไปใหม่ๆ หรือวิญญาณอันหนึ่งอันใดที่ยังตกค้างทนทุกข์ทรมานอยู่ในโลกนี้ เรามองดูตากันร้อยเอกเรืองคว้าขวดบลั่นดีเทใส่ปากกลืนกรุบหนึ่งแล้วสลัดศีรษะ ไอ้บางบ้าบางห่าบางเฮงซวยเขาพึมพำช่วยผมจัดการกับตะเกิลดีกว่าข้าพเจ้าบอก ตลอดชั่วโมงต่อมาเราช่วยกันฉีดยาบำรุงหัวใจและแก้ไขจนตะเกิลกับกะเหลี่ยงลูกหาบอีกคนหนึ่งอยู่ในความปลอดภัย สิ่งแรกที่ตะเกิลเรียกหาเมื่อแกพูดได้ก็คือบรันดี ขออย่างนั้นอีกทีครับนาย แกพูดเสียงอ้อแอไม่งั้นตะเกิลตาย ข้าพเจ้ารินบรันดีใส่ฝากระติกส่งให้แก ไม่ใช่ทีหนึ่งหรือหนเดียวจนกระทั่งตะเกิลยิ้มออกมาได้ ทีนี้ผีโป่งอีกทั้งฝูงก็ยังได้แกบอกเสียงใส ถ้าทั้งขวดแล้วก็ตะเกิลตายก็ไม่เป็นอะไร แกเงี่ยหูฟังเสียงบ่างตัวนั้นจนกระทั่งหายไปแล้วก็ถอนใจ ทำไมตะเกิลถึงเซ่อพานายมาพักที่นี่จนกระทั่งไอ้หู้ตายไปอย่างนั้น นี่มันป่าโป่งข้างที่ใครๆพากันหลีกเลี่ยง เพราะดีที่ไอ้หู้มันตายไปคนเดียวตะเกิลยังอยู่ แล้วนายสองคนก็ยังอยู่ ไม่เป็นไรหรอกคนอย่างไอ้หู้ยังพอหาได้ง่ายไม่มีลูกไม่มีเมียไม่มียายอย่างตะเกิล จริงหรือตะเกิลที่เขาว่าถ้าได้ยินเสียงบ่างอย่างนี้แล้วก็ไม่ใครคนใดคนหนึ่งก็ต้องตาย ร้อยเอกเรืองถาม จริงไม่จริงนายดูไอ้หู้ ตะเกิลไม่ตอบตรงๆ ไม่ใช่ฉันหมายความว่าโดยทั่วๆไปน่ะ เห็นคนป่าหลายแห่งแล้วบอกว่าเสียงบ่างเป็นสัญญาณของความตายตะเกิลตาลอยขณะที่ตอบว่า ลูกชายคนแรกของตะเกิลเกิดเสียงบ่างร้องเหมือนกันเดี๋ยวนี้มันมีเมีย3 คนเก่งกว่าตะเกิลเป็นกอง ร้อยเอกเรืองส่ายหน้า ไม่ได้ความเขาว่าแล้วก็หัวเราะ เราก่อไฟต้มน้ำชงกาแฟร้อนๆแจกจ่ายกันแล้วก็นั่งเฝ้ากองไฟอยู่จนรุ่งสาง สดับตรับฟังเสียงต่างๆโดยไม่ได้หลับนอนบางครั้งได้ยินเสียงโป่งข้างเหล่านั้นร้องเรียกกัน ขณะที่มันไต่ยั้วเยี้ยอยู่ตามต้นไม้หรือเวียนไปมารอบๆแคมป์ในความมืด บางคราวเสียงเสือคำรามอยู่ในระยะใกล้ๆ เหมือนรำคาญที่เห็นแหล่งน้ำที่มันเคยลงมากิน ถูกรบกวนโดยเราแล้วก็วกกลับเข้าไปในป่าทึบของเชิงเขา พร้อมๆกับเช้าวันนั้นก็มาถึง และแสงสว่างพอที่จะแลเห็นอะไรได้ เราช่วยกันขุดหลุมฝังศพกะเหลี่ยงฮู้แล้วก็ขนหินมากองทับไว้ สะด้วยกิ่งไม้อีกชั้นหนึ่งเพื่อป้องกันไม่ให้สัตว์ร้ายรบกวน ตะเกิลดูเงียบไปอย่างผิดปกติ สีหน้าของแกก็บอกความกังวล ขณะที่เราเดินกลับแคมป์ด้วยกันข้าพเจ้าจึงถามว่า เป็นอะไรหรือตะเกิลบรันดีอีกทีเป็นไงจะได้หายอ่อนใจ ตะเกิลสั่นศีรษะ ไม่ดีครับนายแกบอก บรันดีมากไปตะเกิลจะใจอ่อนอย่างไรอย่างไรวันนี้ต้องไปถึงโป่งน้ำร้อนจนได้แต่นาย อะไรตะเกิล นายยังไม่เปลี่ยนความตั้งใจเรื่องไอ้เกอีกหรือ ทำไมถึงจะเปลี่ยน ตั้งแต่นายตกลงใจจะตามล่าไอ้เกมาตะเกิลเห็นมีแต่ลางไม่ดีเลยครั้งแรกเสือดำจะขบหัวตอนข้ามห้วยในวันแรก รุ่งขึ้นเกือบจะจอดไอ้ลาย มาคราวนี้ไอ้หู้ตายไปอีกคนหนึ่ง ยังไม่รู้ใครจะเป็นอะไรต่อไปอีกในวันต่อไป ใจดีๆไว้นะตะเกิล ข้าพเจ้าปลอบ เราเคยเผชิญกับอันตรายยิ่งกว่านี้มาด้วยกัน ยังไม่เห็นตะเกิลขวัญเสียอย่างนี้เลย จะทำให้คุณเรืองพลอยท้อไปเปล่าๆ ผมเองถึงอย่างไรอย่างไรไม่มีถอยหลังร้อยเอกเรืองรับรอง อันตรายอะไรยังจะคอยอยู่ข้างหน้าอีกก็ไม่ย่อท้อขอแต่ให้ได้หัวไอ้เกเท่านั้น ไม่งั้นไอ้เกก็ได้หัวเรา ตะเกิลถอนใจ ตามใจสุดแล้วแต่นายที่ไหนมีบลันดีที่นั่นตะเกิลไปด้วย เราออกเดินทางจากหุบเขาโป่งข้างด้วยความเศร้าใจความตายของกะเหลี่ยงลูกหาบคนนั้น อาจจะเป็นของธรรมดาสำหรับชีวิตอยู่ป่าซึ่งเต็มไปด้วยอันตรายแต่ข้าพเจ้าก็อดใจหายไม่ได้เมื่อคนเราอยู่ในป่าชีวิตทุกชีวิตมีค่าเท่ากันทั้งนั้นไม่ว่าท่านจะเป็นชาวกรุงและเขาจะเป็นชาวเขาชาวดอย เราท่องเที่ยวด้วยกันมานานผ่านความทุกข์ยากด้วยกันมาทุกชนิด มิตรภาพและน้ำใจที่มีต่อกันจึงเต็มไปด้วยความบริสุทธิ์อย่างผู้ชายต่อผู้ชายจริงจังและมั่นคงพอที่จะตายแทนกันได้การเดินทางช่วงสุดท้ายของเราในวันนั้นเป็นไปอย่างเชื่องช้าเพื่อมิให้เป็นการหักโหมแก่บรรดาผู้ที่ต้องเผชิญกับโป่งข้างคืนก่อนมากเกินไป อย่างไรก็ดี ก่อนที่พระอาทิตย์จะตกดินเราก็ถึงเนินเขาลูกสุดท้ายซึ่งร้อยเอกเรืองว่าลาดลงไปสู่ฝั่งห้วยที่แคมป์ของเขาตั้งอยู่เชื่อครู่หนึ่งเต็มๆเขายืนอยู่ตรงนั้น สีหน้าเต็มไปด้วยความอัศจรรย์ใจ ขณะที่มองไปข้างล่าง ผมจำได้แน่นอนว่าเต็นท์ผมตั้งอยู่ตรงนั้นเขาพึมพำ ก่อนจะไปยังร้องสั่งคนงานว่าถ้ากลางคืนช้างมารบกวนก็ให้ขึ้นไปขัดห้างนอนเสียบนยอดไม้ นี่มันหายไปไหนไม่มีทั้งเต็นท์ไม่มีทั้งคนไม่มีทั้งกองไฟ เขาออกวิ่งเหย่าลงไปตามทางด่านอย่างกระปี้กระเป๋า ลืมความกระปกกระเปรี้ยอิดโรยที่ได้รับมาตลอดวันโดยสิ้นเชิง เราก็วิ่งตามลงไปอีก4 นาทีต่อมาร้อยเอกเรืองก็ถึงกอไผ่เหนือฝั่งห้วย ข้าพเจ้าเห็นเขาหยุดชะงัก เสียงเหมือนปลาสำลักน้ำหลุดออกมาจากคอของเขา ครั้นแล้วก็ยกมือขึ้นปิดหน้า ข้าพเจ้าถลันเข้าไปยืนอยู่ข้างๆจ้องเป๋งออกไปภาพที่ปรากฏแก่สายตา ส่งความรู้สึกเย็นวูบไปตามกระดูกสันหลังด้วยความสยดสยองณที่ซึ่งครั้งหนึ่งเต็นท์ร้อยเอกเรืองตั้งอยู่ไม่เหลืออะไร นอกจากเศษผ้าใบที่ขาดกระรุ่งกระริ่ง และสิ่งที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นร่างของมนุษย์ ไม่เหลืออะไรนอกจากเศษกระดูกเศษเนื้อและก้อนเลือดเรี่ยราดปนอยู่กับผ้าใบเหล่านั้น ศีรษะที่ขาดกระเด็นจากร่างบี้แบนเพราะถูกบดด้วยวัตถุหนัก เหมือนมะพร้าวถูกสันขวานทุบกลิ้งอยู่ทางหนึ่งทั่วทั้งบริเวณเหม็นคลุ้งไปด้วยคาวเลือดและคาคล่ำไปด้วยแมลงวัน ความพินาศแหลกลานประสบสายตาของเรา ไม่ว่าจะแลไปทางไหนดูประหนึ่งเสือสักฝูงหรือช้างสักโขลงยกขโยงกันมาขยี้ที่นั่นแต่มันก็ไม่ใช่เป็นการกระทำของเสือ และไม่ใช่การกระทำของช้างจากรอยเท้าที่ย่ำอยู่เป็นเทือก และรอยเข่าที่มันคูลงขณะก้มศีรษะกดบดขยี้ร่างซึ่งบัดนี้แหลกเหลวไม่เป็นชิ้นดีเป็นพยานยืนยันความจริงข้อนั้น ไอ้เก๋ ร้อยเอกเรืองเอ่ยเหมือนพูดกับลมที่ผ่านไป ผมจำฝีมือของมันได้ มันทำกับเขาอย่างเดียวกับชาตรี ข้าพเจ้าเองก็นิ่งอึ้งอยู่เป็นนานจึงได้เอ่ยขึ้น ถึงเพียงนี้เทียวหรือนี่คุณชาตรีตายผมพอจะเข้าใจเพราะไปเจอกันในป่าและยิงมันเข้าแต่นี่เป็นแคมป์ไม่ว่าจะห้าวหาญชาญชัยถึงเพียงนั้น เขาก็คิดอย่างคุณเหมือนกันถึงได้ขันอาสาอยู่เฝ้าแคมป์คนเดียวเพราะพวกลูกหาบอื่นๆหนีกลับหมด ตะเกิลบอกแล้วครับนาย ว่าไอ้เก๊ไม่ใช่กระทิงธรรมดา มันเป็นกระทิงเจ้า ยังโกรธคุณชาตรีไม่หายถึงได้ตามมารังควานพรรคพวกที่แคมป์ด้วย เพราะดีที่นายไม่อยู่อีกคนไม่งั้นก็ป่นไปแล้ว จากร่องรอยเหล่านั้นเราพอจะคาดคะเนกันได้ว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้เอง ความสยดสยองของมันอาจทำให้เราอัดอั้นตันใจไม่สามารถจะคิดและพูดอะไรต่อไปอยู่ครู่ใหญ่ๆแต่ในขณะเดียวกันก็อดตื่นเต้นไม่ได้เมื่อนึกว่าไอ้เกยังไม่ย้ายถิ่นไปอยู่ป่าไหน และแทนที่จะเสียเวลาหลายวันเพื่อสำรวจตรวจค้นหาร่องรอยของมันไอ้เกกลับมาหาเราเอง เราช่วยกันกวาดสิ่งซึ่งเป็นซากศพเหล่านั้นสุมรวมกับสิ่งที่เคยเป็นสัมภาระของสองนายทหารจุดไฟเผาแล้วก็เลื่อนขึ้นไปตั้งแคมป์ห่างออกไปทางเหนือต้นน้ำ ท่ามกลางอาหารค่ำคืนนั้นเองเราสามคนก็เริ่มประชุมปรึกษาหารือกันอย่างจริงจัง ที่จะจัดการกับไอ้เกต่อไป ป่ายังชุ่ม พื้นดินยังเปียกอย่างนี้ผมคิดว่าถ้าเราเริ่มติดตามแต่เช้าไม่กี่พักก็คงจะเห็นดีเห็นชั่วกันร้อยเอกเรืองเสนอข้าพเจ้าพยักหน้า อันที่จริงการตามกระทิงก็ควรเป็นอย่างนั้นแต่นี่เป็นไอ้เกฤทธิเดชของมันเป็นอย่างไรก็รู้กันอยู่แล้ว ผมยังไม่แน่ใจว่าจะทันหรือพบกันง่ายๆจริง เราอาจจะทันมันใน 2-3 ชั่วโมงแต่อาจจะต้องใช้เวลาสัก 2-3 วันและบางที 2-3 เดือนไม่พบกันเลยก็ได้ถ้ายกขบวนกันไปอย่างนี้ งั้นคุณศักดิ์จะทำอย่างไร ใช้วิธีของพวกกะเหรี่ยง คนนำทางและคนปืนล่วงหน้าไปก่อน ลูกหาบและเสบียงตามไปทีหลัง ถ้าเกิดหลงทางหรือพลัดกันล่ะครับเดี๋ยวได้อดข้าวตาย ตะเกิลได้ฟังก็หัวเราะ กะเหรี่ยงไม่พลัดกันนาย หลงทางทีไรหลงหมดทุกคน ถูกของตะเกิลข้าพเจ้าว่าเวลาออกป่าล่าสัตว์เขาใช้วิธีนั้นพวกพรานติดลอยล่วงหน้าไปก่อนตั้งครึ่งวันค่อนวัน พวกครอบครัวทั้งผู้หญิงและลูกเล็กเด็กแดงก็หาบเสบียงอาหารสะกดตามรอยพรานไปทีหลัง มันสะดวกดี ไม่มีกังวลให้ภาวะผวัง ผมเชื่อเหลือเกินว่ากระทิงกลายเป็นเพชฌฆาตไปแล้วอย่างไอ้เกจะยังไม่หนีไปไหน มันฆ่าคุณชาตรีตายอย่างง่ายดาย มันกล้าเข้ามาทำลายแคมป์ของคนงานของคุณเองถึงที่นี่ความสำเร็จแต่ละครั้งมีแต่จะทำให้มันชะล่าใจ ว่าไม่มีใครจะทำอะไรมันได้ นอกจากนั้น ถ้าตามที่พ่อบ้านห้วยเสือโฮกบอกเป็นความจริง ไอเกจะยังป้วนเปี้ยนอยู่ในป่านี้เพราะยังมีอีกหลายวันเดือนถึงจะหงาย แต่โป่งน้ำร้อนเป็นป่าใหญ่ ร้อยเอกเรืองลังเล ถูกถึงกระนั้นวิสัยกระทิงย่อมไม่ทิ้งป่าเก่าและด่านเดิม ไอเกอาจจะเป็นกระทิงผีกระทิงเจ้าอย่างที่พวกชาวบ้านเข้าใจกันแต่ในสายตาของผมมันยังเป็นกระทิงเพราะฉะนั้นผมจึงอยากให้คุณกับตะเกิลพักผ่อนเสียให้พอก่อนที่จะออกติดตามมันอาจจะเต็มไปด้วยความยากลำบากและกินเวลานานกว่าเราคาดคะเนกันไว้ก็ได้ ผมเองไม่เป็นอะไรพรุ่งนี้คิดว่าคงหายเพลียเป็นปกติอย่างเก่าเพราะเสียเลือดไปนิดเดียวไม่มากเหมือนตะเกิล อย่าเป็นห่วงถึงตะเกิลเลยนายตะเกิลยืนยันตะเกิลเสียเลือดเท่าไหร่กรอกบลันดีแทนเท่านั้นตะเกิลเดินตัวปลิว เอาล่ะ อย่าประมาทดีกว่าข้าพเจ้าเตือน หลับนอนกันให้เต็มตาพรุ่งนี้ พักตรวจปืนผาหน้าไม้อีกวันมะรืนเราจะออกกันแต่เช้าเราสามคนคุณตะเกิลผมล่วงหน้าไปก่อนพวกลูกหาบตามไปทีหลัง เป็นครั้งแรกนับแต่ออกป่าล่าสัตว์มาด้วยกันคืนนั้นพวกกะเหลี่ยงลูกหาบต่างพากันกระสับกระส่ายเหมือนหวาดสะดุ้งอะไรอยู่เนืองนิด จะลุกนั่งยืนเดินไปไหนเป็นต้องติดกันแจ แม้กระทั่งจะลงไปหิ้วน้ำในลำห้วยหรือออกไปหาฟืนมาสุมไฟ ต้องขอไปกันเป็นกลุ่มเป็นพวกคอยรุมหัวซุบซิบกันในภาษาของเขาไม่สาง จนกระทั่ง ตะเกิลต้องดุ จึงค่อยเงียบไปได้ ข้าพเจ้าต้องหันไปถามตะเกิลด้วยความสงสัยว่า อะไรกันเรื่องตะเกิล ทุกคนไม่อยากเดินทางต่อไปเลยนายใครๆอยากกลับบ้านทั้งนั้นมันว่าเกิดมาหลายสิบปีเที่ยวมาก็หลายป่ายังไม่เคยพบกับความตายติดๆกันอย่างนี้มันว่าไอ้เกเป็นกระทิงผีแน่ขืนตามมันต่อไปจะพากันตายหมดแต่อย่ากลัวครับนายไอ้พวกนี้หนีไปไหนไม่รอดหรอก ทำไมล่ะ ข้าพเจ้าสงสัย ก็ขี้ยากระป๋องนั้นทั้งกระป๋องอยู่ในย่ามตะเกิลนี่ ใครอยากได้ตามตะเกิลกับนายไป ใครหนีอดขี้ยาตายแล้วก็อดเงิน นอกนั้นตะเกิลยังจะสาปแช่งให้มันไปเกิดเป็นไส้เดือนสำหรับเขาเกี่ยวเบ็ดตกปลาอีกด้วย ร้อยเอกเรืองหัวเราะอ้อ กุมกล่องดวงใจไว้นี่เล่าพวกนั้นถึงได้เงียบเป็นเป่าสากไม่ออกปากโต้เถียงหรือคัดค้านเลยจนนิดเดียว ข้าพเจ้าเอง มิได้ตำหนิติเตียนความหวาดหวั่นพรั่นพรึงของกะเหรี่ยงลูกหาบเหล่านั้นเลย เพราะเหตุการณ์ที่เราได้พบกันที่แคมป์ของร้อยเอกเรืองเย็นวันนั้นเป็นประจักษ์พยานพอว่า เรากำลังเผชิญอยู่กับมฤตยูชนิดไหน ไอ้เกไม่ได้เป็นเพียงแค่กระทิงลำบาก ซึ่งธรรมดาก็ดุร้ายพอดูอยู่แล้วเท่านั้นหากสัญชาตญาณเพชฌฆาต และความคุมแค้นที่มันแสดงออกในการผลาญชีวิตร้อยโทชาตรี และต่อมาคนงานที่เฝ้าแคมป์อย่างโหดเหี้ยมทารุณทำให้มันเป็นศัตรูที่เราจะต้องเพิ่มความระมัดระวังยิ่งขึ้นเป็นทวีคูณนับแต่วินาทีนั้นเป็นต้นไป ข้าพเจ้าสั่งกำชับมิให้กองไฟนั้นมอดหรือดับลงได้ ในขณะเดียวกันก็ผลัดกันอยู่เวรจนกระทั่งรุ่งเช้าโดยไม่มีอะไรผิดปกติเกิดขึ้นตลอดคืนมีแต่เสียงช้างร้องและเสียงหมาในวนเวียนอยู่รอบๆบริเวณที่พักเท่านั้น ในวันรุ่งขึ้นเราตรวจดูเสบียงที่ติดตัวมาเห็นพอจะอยู่ไปได้อีกหลายวันโดยไม่จำเป็นต้องแวะเข้าเพิ่มเติมใหม่ตามหมู่บ้านป่าก็ค่อยเบาใจ การสำรวจตรวจปืนและทำความสะอาดมันเป็นภาระสำคัญต่อไป ในบรรดาปืนที่ข้าพเจ้ามีติดตัวไปนั้นนอกจาก Rigby Rifle แฝด.470 ซึ่งเป็นปืนคู่มือและ Mannlicher 6.5 มิลลิเมตรซึ่งเป็นปืนสำหรับหาอาหารแล้ว ก็มีไรเฟิลเดี่ยวเยฟฟรี404 อีกกระบอกหนึ่ง ข้าพเจ้าแนะนำให้ร้อยเอกเรืองใช้ปืนกระบอกนี้แทนแฝดลูกซองของเขาต่อไปในการติดตามไอ้เกด้วยกัน ตลอดวันนั้นข้าพเจ้าสั่งการทุกอย่างเท่าที่จำเป็นในการเตรียมตัวสำหรับกรณีเช่นนี้ นอกจากอาวุธคู่มือแล้วสัมภาระที่จะติดตัวพวกเรา3คนซึ่งจะต้องล่วงหน้าไปก่อนจะต้องเบาที่สุดที่จะเบาได้เพื่อความรวดเร็วในการเดินทางและความแคล่วคล่องว่องไวในการติดตามมันในป่ารก เรากางแผนที่บริเวณป่านั้นลงกลางพื้นดินสำรวจดูทางด่านทานน้ำลำห้วยหนองและโป่งต่างๆตลอดจนบริเวณป่าที่ติดต่อกันรายละเอียดแห่งใดที่ไม่ปรากฏอยู่ในแผนที่แผ่นนั้นตะเกิลก็ชี้บอกให้ข้าพเจ้าเขียนเติมลงไป ในที่สุดเราก็พร้อมและพักผ่อนเตรียมการเผชิญภัยใหญ่ซึ่งคอยอยู่ต่อไปในวันรุ่งขึ้น เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไป ติดตามรับชมกันได้ ในตอนหน้า สำหรับวันนี้ยักษาต้องขอตัวอำลาไปก่อนแล้วถ้าถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ยักษาผู้เล่าเรื่องด้วยใครยังไม่เคยกด Subscribe กดให้กันสักครั้งหนึ่งจะเป็นพระคุณอย่างสูงขออำลาไปก่อนแล้วขอบคุณและสวัสดีครับ